สามารถจะซื้อโทรศัพท์มือถือใหม่ก็ได้ แต่ต้องประมาณการและถามตัวเองว่าโทรศัพท์มือถือที่จะซื้อรุ่นใหม่ถ่ายภาพได้มีสีเป็นแสนๆสีเนี่ยเกินตัวไปไหม
พี่ทำไมมิเตอร์มันขึ้นไวขนาดนั้น
ถ้านักธุรกิจหรือมหาเศรษฐี
งงเหมือนกัน
หรือคนมีเงินเดือนเยอะๆซื้อมือถือเครื่องเดือนละ 30,000 บาทแต่รายได้เขาหลายแสนก็ไม่มีปัญหา
มันเป็นอะไรเนี่ย หน้าปกติแล้ว
ไม่ถือว่าใช้เกินตัวเพราะเขาสามารถจะหารายได้มา
ไม่เคยเป็นอะไรนะ
ควบคุมรายจ่าย แต่ถ้าเกิดคนที่มีรายจ่าย
ก็มันเดินไปเลย
ค่อนข้างมากรายได้แค่หมื่นกว่าบาทแล้วไปซื้อมือถือเครื่องหนึ่ง 2-3 หมื่นอย่างนี้เกินตัวมีปัญหา นักธุรกิจสามารถจะซื้อรถเบนซ์รถปอร์เช่
ไม่ใช่แล้ว ว่าอยู่
หรือจะซื้อบ้านหลังใหญ่หลังโตได้ถ้าตัวเองมีความสามารถ
อะไรของมัน
ปกติหนูไม่เคยขึ้นถึง
จ่ายได้แล้วก็ไม่มี
300กว่านะปกติหนูก็นั่งมา100กว่าบาท
คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมฮะมันผิดจากที่ผมพูดไหมล่ะไอตอนรถวิ่งอยู่เนี่ยนะก็ยังลังเลนะ หรือว่าคิดเป็นเมตร นะไม่ใช่กิโลแล้วคิดเป็นเมตรหรือเปล่า
เมตร ละบาทเนี่ยโอ้โห
จนรถไปหยุดวิ่งอะคุณผู้ชม พอรถมันนิ่งแล้ว มิเตอร์ยังวิ่งอยู่เลย
แล้ววิ่งขึ้นเร็วด้วยนะ
มันแทบจะคิดเป็นวินาทีอยู่แล้วอะ เนี่ยลูกค้าถามเฮ้ยพี่มันคือยังไงเนี่ยปกติหนูมาไม่ขนาดนี้นะ
ปกติมา100กว่าบาทไม่เคยมา300กว่าเลย
ก็ไม่รู้ว่าแท็กซี่คนขับเขาแก้เก้อหรือเปล่า
เขาบอกก็ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันครับไม่ใช่ละไม่ปกติ
คำถามครับเราไม่ได้ไปใส่ร้ายเขานะคำถามฮะ ถ้าลูกค้าไม่สังเกต
จะเกิดอะไรขึ้น
นั่นแหละ นั่นแหละเพราะว่าสุดท้ายคลิปนี้มันไม่มีคำตอบฮะ ว่าผู้โดยสารจ่ายไปเท่าไหร่ที่บอกว่าเคยมา100 กว่าบาทน่ะสุดท้ายตกลงกับคนขับไหมว่าพี่มิเตอร์มันเสียนะ งั้นหนูเอาหนูเคยมา150แบบพี่เอาไป150ไหมไม่รู้จบยังไง ไม่รู้จบยังไง เนี่ยฮะแต่เห็นชัดเจน ว่าถ้าไม่บิดอ่ะใช้คำนี้แล้วกันถ้าไม่บิดก็คือมิเตอร์มันเสีย
เสียแหละมันวิ่งไป
คำถามต่อมาครับถ้ามิเตอร์มันเสีย ทำไมไม่กด stop เลยอะครับ
เนาะ
ทำไมยังปล่อยมันวิ่งอยู่เลยอะ
ก็ยังขำอยู่ พี่คนขับ
เจตนามันคืออะไรแค่นั้นแหละ ก็เลยมาเตือนภัยกันว่าเราต้องสังเกตนะขึ้นไปนั่งแล้วเนี่ยถ้าหากว่าคุณไม่ดูแล้วสุดท้ายเนี่ยไปถึงที่หมาย
ค่ะ
ต่อให้คุณบอกว่าเคยมา100 กว่าบาทมิเตอร์เขาอาจจะบอกว่าคนขับอาจจะบอกว่าก็มิเตอร์ขึ้นอยู่นี่ไง300 กว่าบาท เนี่ย มันจะคุยกันไม่จบ
แล้วก็เดี๋ยวจะมาบ่นกันทีหลังว่าผู้โดยสารน้อยลงทำไมไม่ใช้บริการทำไมไปแบบเลือกใช้บริการอย่างอื่นเพราะว่าบางทีเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วผู้โดยสารเขาก็เข็ดอะเนาะ
ใช่ นี่ฮะเตือนภัยไว้นะครับระวังกันหน่อยนะ
ใช่แล้วค่ะ
สังเกตด้วยนะ
ค่ะ